คือแสงสว่างนำทางชีวิตค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับกองทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านกอกค่ะ
ค่ะผู้ถือป้ายโรงเรียนค่ะ เด็กหญิงนัทธิลาโคตะลาเด็กหญิงจารุวรรณอุษาผู้ถือธงโรงเรียนค่ะ เด็กชายอภิชนันท์พงษ์นิสิตสีธงประจำโรงเรียนค่ะ สีฟ้าชมพูดรัมเมเยอร์ใหญ่เด็กหญิงการกมลชาแสน เด็กหญิงปียวันทุนชะ เด็กหญิงนันทิดาพรหมลา และผู้ถือพานพุ่มค่ะ เด็กชายพีรพัฒน์ยศแก้ว เด็กหญิงธนิกาจิตมาศ
อ่าเด็กชายธนศักดิ์ขาวอ่อนนะคะ ตามมาด้วยชุดดุริยางค์เต็มชุดริ้วกระบวนธงริ้วกระบวนธงพระปรมาภิไธยและขบวนรีไซเคิลค่ะ
ประกอบด้วยเด็กชายณัฐพงษ์เหล่ากุล เด็กหญิงนิตยารินทศักดิ์ เด็กหญิงศินราช่างสุระ เด็กหญิงเกษราสุขิ
ค่ะขบวนตัวตัวละครในวรรณคดีนะคะ วันนี้มาจากนางหลากหลายมากเลย มีบุญประเพณีเดือนเก้าห่อข้าวประดับดิน มีวิถีชีวิตนะคะ อีแม่ใหญ่ป้าดทำไมเอามามาทำไมไม่เอามาวางให้คุณครูด้วย นี่นี่คุณครูก็อยากกินเหมือนกัน <laughs> มาแบ่งพิธีกรด้วยค่ะ คุณลูกรักของแม่อ่ะอันนี้เป็นฮีตคองหมู่บ้านเรานะคะ เป็นบุญเดือนเก้าห่อข้าวประดับดิน อันนี้น่าจะมาจากขบวนต่อต้านยาเสพติดนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ภายใต้การนำของ
รักษาการค่ะ นายพิสิทธิ์ผลโยนค่ะจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 56 คนจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น 8 คนค่ะ
ค่ะ ปรัชญาโรงเรียนค่ะ
ปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์ค่ะ
ยอดเยี่ยมค่ะ.